ว่านั่งมุมนี้มันจะเห็นคนเดินไปเดินมาจ้ะ มาค่ะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มายืดเส้นยืดสายไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ ขอแค่ได้ออกนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลิลลี่กับน้องลียานะคะ 2 คนค่ะวันนี้เด็กๆ3คนไปโรงเรียนนะคะเนาะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาออกไปด้วยกันนะคะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะเนาะ ไปค่ะ หมุนคอค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ หมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ มาค่ะ ใครพอมีเวลานะคะ มาแขนขึ้นลงค่ะ มาทำไปด้วยกันค่ะ มาทำไปเพื่อนแม่กาวหน่อยนะคะ ใครพอมีเวลานะคะ บิดเอวค่ะ สควอตค่ะ เบาๆนะคะ แบบไม่กระโดดนะคะ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ ทำได้ทุกที่ค่ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดกันเลยนะคะ ไปค่ะ ท่าที่หนึ่งก็ไปค่ะ ย่อเตะข้างค่ะ ย่อเตะข้างค่ะ ไปค่ะ ท่าละ 25 ครั้งแล้วกันนะคะเนาะ โอเค โอเค ไม่ทำ นางไม่ให้โดนของนางนะคะเนาะ ไปค่ะ ท่าสองค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ นกมาแล้วนะ โอเคค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ท่าสามนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดค่ะ ท่า เดิมๆของแม่กาวล่ะค่ะ ทำวนไปค่ะ 3เซตนะคะ3ท่า3เซตนะคะไปค่ะ เซต2ต่อเลยนะคะต่อเนื่องเลยค่ะ เบาๆนะคะไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ จิตแจ่มใสหรือว่า จะปวดหัวนะคะแม่กาวเลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ อุ้ย <laughs> ไปเก็บตุ๊กตาให้แม่หน่อย เอาตุ๊กตาให้น้องหน่อยแล้ว เปลี่ยนตุ๊กตาให้น้องหน่อยแล้วของ เอาจุ๊บจุ๊บให้น้องหน่อยสิลูก จุ๊บจุ๊บน้องอยู่ไหนคะ เอาของเหล่นให้น้องหน่อยแล้ว พี่ก็ช่วยเลี้ยงน้องนะคะ เอาของให้น้องเล่นได้นะ นี่ไงให้น้องถือ ให้น้องถือด้วย ทำต่อค่ะ